พันลิ้นแบบลิ้นฟ้า ลิ้นไหม้ ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ มาพี่น้อง มื้อนี้ได้นี่ สามสิบกีบลวกครับ แล้วก็คันแทนานี่ คันแทนา โอ้ย สาวเสริมเพิ่นอยากกินอะไรเด้นี่ มื้อนี้บ่ได้ชวนเพิ่นมากินนำ มาเด้อครับเด้อ ทั้งไกลทั้งไกล ทาง สปป.ลาว ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง เมียนมา คัมโบเดีย เกาหลี ญี่ปุ่น เอเชีย ยุโรป อเมริกา มากินนำกันพี่น้อง Xin chào, anh em Việt Nam đến ăn dạ dày bò luộc và nước chấm ngon với nhau. มาพี่น้อง บ่ระยะห่างนะครับเนาะ ขอหั่นนะครับ ทั้งกินทั้งหั่นบ่ นี่ สามสิบกีบ ฮู้ เดี๋ยว คันแทนาพี่น้อง เพีย ตอนบางไง สิลองหั่นตอนบางไงนะ ทั้งกินทั้งหั่นไป นี่ สามสิบกีบคันแทนา อุ๊บ อู้ ไว้นี่ได้บ่ อันนี้ลวกแล้วนะครับเด้อพี่น้อง อ่ะ ทั้งกินทั้งหั่นไปนำเนาะ ไป แสงสิเบิดว่า อึบ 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 มันค่ำแล้ว มา บ่ไหลห่างเนาะพี่น้องเนาะ อึบ อือ Để có xíu nha, đấm cặp dâu mà. งัวมันกะฮ้อง แจ่วเพี้ยขมลำ คันแทนา สามสิบกีบในคันลวกจะเป็นอย่างเงี้ยพี่น้องนะ นี่ ผมลวกละ ลวกน้ำร้อนละ ขออภัยสำหรับคนบ่กินเนื้อเด้อพี่น้องนะ แซ่บ นี่แหละ เนี่ย ของตอนนี้ไงเลยพี่น้อง สามคำอิ่ม อ่ะ เนี่ย มา ทำพิธี เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ ชอบกินพริก ไผบ่มักก็ขออภัยหลายๆ เด้อ ถ้าหากว่าเฮาหยังก็กินอังยอง บ่แม่น กินทุกวันครับ <laughs> ว้าว นะ เนี่ย 30 กีบ พันลิ้นบักลิ้นฟ้า ลิ้นไม้ งอนลำบันตนเอ้ย บันเตยเอ้ย อร่อยมาก นี่เด้อ ทั้งหั่นทั้งกิน แซ่บหลาย โอ้ หั่นยากเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้หั่นใบ อ่ะ ฮ้อน เพี้ยแท้ขมอ่ำหล่ำแซ่บหลาย มาพี่น้อง คันแทนา สุดเท่านั้น ว้าว แซ่บหลาย แซ่บ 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 เออ อันนี้ก็แซ่บแหมพี่น้อง 30 กีบ สุดยอดเลย อันนี้เผ็ดนี่ ที่เผ็ดนี่ เผ็ดนี่ เผ็ดพริกนี่ น้ำจิ้ม ใส่พริกอันตำเอง เผ็ด นี่ล้างสะอาดเลย สุดยอด อากาศมันสิค่ำแล้วครับพี่น้อง มันสิค่ำกว่านี้นะ คำสุดท้าย เอาเนี่ยไว้ เอาไปกินต่อ มา สุดท้ายท้ายสุด โอ้ แซ่บ ว้าว มา แซ่บหลายพี่น้อง อ่ะ So delicious ngon lắm. Chúng ta. มา อ่ะ มื้อนี้ผมว่าสิมีของน้ำ มื้อหน้าผมหาเมนูเด็ดหมูแซ่บมากินในเมืองใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย Ciao ciao เวเซน บ๊ายบายครับ เอิ้นยาวๆ Love you all, love you เวียดนาม บ๊ายบาย Terima kasih banyak บ๊ายบาย Love you. <laughs>